นะคะแล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทาง Facebook Live ของ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคทุกท่านนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะที่ ติดตามการ แถลงข่าวของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะกรณีที่ ผู้บริโภคนะฮะ ใช้สิทธิ์แล้วก็ถูกฟ้องคดีนะคะซึ่ง ก็เป็นกรณีที่เกิดขึ้นกับ คุณ ภัทรกร ทีปะบุญยรัตน์นะฮะซึ่งเป็นผู้ซื้อรถยนต์ Mazda Skyactiv นะคะ Mazda 2นะฮะดีเซล ค่ะ แล้วก็ ใช้สิทธิ์ของตัวเองเราก็ถูกบริษัท Mazda ฟ้องนะคะเรื่อง เรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วนนะฮะซึ่งอันนี้ก็คงเป็นภาษากฎหมายนะคะก็ต้องขอบคุณ เพื่อน สื่อมวลชนทุกคนแล้วก็อย่างที่เรียนนะฮะขอบคุณ ทาง ผู้ชมที่ตามทาง Facebook Live ด้วยนะคะซึ่งยังคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญนะคะจริงๆเรื่องร้องเรียนของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์เนี่ย เรียกว่ามีอยู่หลายกลุ่มมากนะคะไม่ใช่เฉพาะกรณี Mazda นะคะ จริงๆมีอยู่หลายบริษัท นะคะก็ต้องถือว่ากรณีนี้เป็นกรณีแรกที่ผู้บริโภคถูกหมายถึงว่าในกรณีของ การร้องเรียนนะฮะแล้วคือหมายถึงว่าเขาใช้สิทธิ์แล้วถูกบริษัทฟ้อง จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคดี เหมือนกันแต่ว่าเป็นลักษณะของเป็นการฟ้องคดีอาญานะคะแล้วก็มูลที่เราก็ชนะคดีไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนั้น จริงๆฟ้อง20ราย นะคะแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดนะฮะว่า ต้องการเด็ดหัวรายเดียวนะฮะเพื่อหวังว่า กรณีน่าจะจบนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย กรณีนี้เนี่ยมีมาที่มูลที่ผู้บริโภคทั้งหมดเนี่ย22รายนะคะไม่ใช่คุณภัทรกรคนเดียวนะคะเรียนเองก็ จะขออนุญาตให้3ท่านก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรียนค่อยเสริมตอนสุดท้ายนะคะซึ่งจะขอให้เจ้าตัวก่อนนะฮะก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องชมนะฮะต้องขอบคุณที่ เรียกว่าใช้สิทธิ์ของผู้บริโภคเมื่อเกิดปัญหาคือแทนที่ จะนอนอยู่ที่บ้าน นะคะหรือว่าเงียบ ยอมรู้สึกว่าเฮ้ยเราซวย เดี๋ยวเอารถไปขายแล้วก็ซื้อยี่ห้ออื่นเหมือนที่คนส่วนใหญ่ทำนะฮะเพราะว่าก็ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ทำแบบนั้น 2% เท่านั้นเองนะฮะที่ลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์เพราะนั้นเราเห็นความสำคัญของคนกลุ่มนี้มากเพราะเราถือว่านี่คือทัพหน้า ของคนที่อยากยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศไทยแล้วก็อยากเห็น อาจจะเรียกว่าอยากเห็น การดูแลเรื่องคุณภาพเรื่องบริการจากผู้ประกอบการนะคะเพราะฉะนั้นก็ชื่นชมนะคะก็ขออนุญาตให้ คุณภัทรกรนะฮะ ทีปะบุญยรัตน์ยังไม่แน่ใจว่าสะกดชื่อถูกไหมนะ ได้เล่านิดหนึ่งนะฮะว่า ไปใช้สิทธิ์ที่ท่าไหน แล้วก็ทำไมถึงถูกฟ้องนะคะไปใช้สิทธิ์ยังไงหรือไปทำอะไร ที่เกินส่วนนะฮะที่ทำให้ ถูกฟ้องจากเรียกว่า law firm เจ้าใหญ่นะฮะ ของประเทศนี้นะคะก็คือ Baker and McKenzie นะฮะเจ้าใหญ่ทีเดียวเพราะฉะนั้นไปทำอะไรที่เกินส่วนขออนุญาตเชิญคุณภัทรกร ทีปบุญยรัตน์หรือทีปะบุญยรัตน์พี่ออกเสียงยังไง
ที่บุญญารัตน์
ค่ะ ทีปบุญยรัตน์ค่ะเชิญฮะ
สวัสดีครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับ ที่มาช่วยเหลือทางด้านคดี ที่ผมตกเป็นจำเลยที่หนึ่งในการถูกฟ้องร้องครั้งนี้นะครับ เรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ทาง พี่นฤมลเนี่ย นำคณะในส่วนของผู้เสียหาย 22 รายเนี่ยไปยื่นร้องเรียนต่อทางสคบนะครับ เรื่องปัญหาอาการรถสั่นและเร่งไม่ขึ้นที่ความเร็ว 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยในบางครั้งเนี่ยนะครับมีผู้เสียหายที่ลงชื่อร้องเรียนกับทางเพจอำนาจผู้บริโภคเนี่ยนะครับซึ่งเพจเราเนี่ยเปิดมา วันที่ 29 มกราคมนี้จะครบ 1 ปีนะครับซึ่งมีสมาชิกเริ่มต้นช่วงที่ยังไม่เป็นข่าวเนี่ยอยู่ประมาณ 500 คนเอง หลังจากที่ออกสื่อไปเนี่ยมีผู้เสียหาย เข้ามาลงชื่อว่ามีปัญหา เกิดขึ้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีเกือบ 6,000 รายแล้ว นะครับซึ่งจำนวนที่มาร้องลงชื่อเนี่ยประมาณมากกว่า 200 รายนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางคนอยากฟ้องหรือไม่อยากฟ้องเนี่ยคงต้องไปคัดกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเรายื่นเรื่องร้องเรียนปัญหาเนี่ยกับทางสคบส่วนตัวตั้งแต่ ทางจดหมายเนี่ยวันที่ 8 มีนา 2559 แล้ว รวมแล้วก็ถ้าปัญหานี้อย่างเดียวเนี่ยเกือบปีละแต่ถ้าปัญหาอื่นเนี่ย จะร่วม 2 ปีนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เรามองเห็นปัญหาเนี่ยคือว่ามัน เป็นปัญหาความปลอดภัยในการขับขี่ของ ผู้ขับขี่เองและผู้ร่วมทางนะครับอาการเนี่ยมันจะเกิดสั่นและเร่งไม่ขึ้น แล้วมันก็จะอาการความเร็วมันก็จะตกเลยซึ่งมีผู้เสียหายเนี่ยมีอาการแบบนี้จำนวนมาก แล้วก็ร้องเรียนไปทางสคบแล้วนะครับซึ่งในชั้นสคบเองเนี่ยมีการประชุม กับทางสคบกับเรียกทางให้ทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยมาชี้แจงแต่ก็ณวันนี้ซึ่งจดหมายล่าสุดเมื่อไป ทางสคบวันที่ 27 พฤศจิกายนให้เวลาทางบริษัทผู้ผลิตชี้แจงกลับมาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับก็เผื่อมาจะเกิน 60 วันละใกล้เคียงนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่ผ่านมาเราก็เลยมาถูกฟ้องคดี โดยบริษัทที่ทางที่สาลีบอกเนี่ยว่าเป็น law firm อันดับหนึ่งนะครับ โดยสำเนาคำฟ้องมาเนี่ยทาง EMS เดี๋ยวอาจจะต้องให้ทางพี่เฉลิมพลเป็นคนชี้แจงว่ากรณีแบบนี้มันเคยมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าในวงการกฎหมายนะครับครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณนะคะก็คือหนึ่งสิ่งที่คุณ ภัทรกรดำเนินการก็คือมาร้องเรียนกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะแล้วก็เราก็นำ คุณภัทรกรกับเพื่อน 22 รายเนี่ยไป พบที่สคบเนื่องจากว่าเวลารถยนต์เกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคตามกฎหมายเนี่ยเขามีอำนาจในแง่ของการที่จะ เอารถยนต์ไปทดสอบ นะฮะตามมาตรา 36 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ได้ช่วยสนับสนุนผู้บริโภคในการทำเรื่องนี้นะคะก็เรียกว่าอยู่ในขั้นตอนแล้วก็มีการไปยื่นจดหมายใช่ไหมฮะให้ผู้บริหาร ในงาน นะคะมอเตอร์โชว์ซึ่งเราก็คิดว่าจริงๆการยื่นกฎหมายก็คงเป็นการดำเนินการปกติเพราะว่าบางทีเวลาเราร้องเรียนเนี่ย มันรู้เฉพาะคนขายนะเซลล์หัวหน้า สาขาอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้บริหารบางทีเนี่ยไม่รู้หรอกผู้บริหารอาจจะอยากแก้ปัญหาแต่ว่าไม่รู้เพราะฉะนั้นการไปยื่นจดหมายให้กับผู้บริหารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง เหลือบ่ากว่าแรงที่ผู้บริโภคจะทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าอันนั้นก็คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนที่ เรียกว่า คุณภัทรกรได้ดำเนินการนะคะแล้วก็มีกลุ่มที่เปิด Facebook แล้วก็ พูดถึงปัญหาของคนใช้แต่ละส่วนนะคะ เรียนก็ขออนุญาตให้อีกท่านหนึ่งนะฮะคือคุณเฉลิมพงษ์กลับดีนะฮะซึ่งเป็น หัวหน้าศูนย์ทนายความเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ พี่ไก่เนี่ยนะฮะได้ พูดนิดหนึ่งว่าเอ๊ะ การทำแบบนี้เนี่ยมันใช้สิทธิ์เกินส่วน ไม่เกินส่วนยังไงแล้วก็ ซึ่งขณะนี้ก็ต้องบอกว่ามูลนิธิรับ ช่วยสนับสนุนกรณีนี้นะคะก็ขอเชิญคุณเฉลิมพงษ์กลับดีค่ะเชิญพี่
ครับขอบคุณครับ ปกติการใช้สิทธิ์ของตนเองเนี่ย เป็นสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมายแม้จะต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปบ้างนะฮะการที่จะเป็นการใช้สิทธิเกินส่วนต้องจงใจหรือเจตนากลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย ซึ่งดูจากข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นเรื่องใช้สิทธิตามปกติ ที่ผู้บริโภคพึงมีหรือพึงได้ที่จะใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายพรบคุ้มครองผู้บริโภคก็มีสิทธิเช่นนั้น รับรองอยู่ ส่วนการที่ใช้สิทธิ์เกินส่วนเนี่ย ผมอ่านจดหมายน้อยที่บริษัทเขา หลังจากฟ้องในวันที่ 21 ธันวาคม 2559 60 เขาก็มีจดหมายน้อยมาหนึ่งฉบับ แล้วก็บรรยายเพ้อเจ้อมาเรื่อยแล้วก็บอกว่าฉันฟ้องแล้วนะ ฟ้องเธอแล้วฟ้องคุณ อะไรเนี่ยภัทรกร แล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งเป็น ชื่อเจ้าของรถ แล้วก็ถ่ายสำเนาฟ้องวันนั้นอะที่มีตาสารสแตมป์รับแล้ว ส่งให้มาด้วย ซึ่งผมเป็นทนายมานานเกือบ40 ปีไม่เคยเห็นมีทนายที่ไหนเขาทำแบบนี้กันเลย แล้วปรากฏว่าผมทราบภายหลังว่าคุณภัทรกรเนี่ยแกมีคิวจะไป สถานีประชาชนจะไม่เชิญวันที่ 26 ก็ไม่ทราบว่าเขามีจุดมุ่งหมายอะไรที่ทำในลักษณะเช่นนี้ก็เลยมีข้อสงสัยว่าไอ้ลักษณะเช่นนี้มันเป็นการ ผิดมารยาททนายความไหมไปข่มขู่คุณภัทรกร หรือมีข้อสงสัยประการที่สองว่าไอ้การกระทำเช่นนี้เป็นการอาศัยศาลบังหน้าเพื่อจะข่มขู่คุณภัทรกรหรือเปล่า ก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ซึ่งข้อสงสัยเนี่ยก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปแก้ข้อสงสัยกันนะฮะ ส่วนในเรื่องที่คุณภัทร กรถูกฟ้องเนี่ยทาง ที่ท่านเลขาพูดมาเนี่ยได้มอบหมายให้ทางศูนย์ทนายความเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคดำเนินการช่วยเหลือเนี่ยผมก็จะจัดทีมทนายความ ก็พูดว่าคดีนี้ก็ต้องสู้ตายกันไปข้างนึงแหละ ไม่มียอม นะฮะ และจะมีการฟ้องแย้งบริษัทกลับไปด้วย ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะชัดเจนนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะอันนี้เป็นคดีแรก ที่ คนที่ถูกฟ้องยังไม่ได้รับหมายศาลเลยแต่ได้รับจดหมายจากสำนักงานทนายความก่อนนี่เป็นคดีแรกที่ มูลที่ยังไม่เคยมีกรณีแบบนี้นะคะซึ่งผิดมารยาททนายไหมอันนี้ก็ไปว่ากันนะคะ ที่ทำแบบนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่สำนักงานทนายความควรทำไหมนี่เป็นสิ่งที่เราขอตั้งคำถามนะคะ ขอเชิญคุณ นฤมลเมฆบริสุทธิ์นะคะซึ่ง ก็เป็น คนพาไปแล้วเขาถูกฟ้องคดี <laughs> นะคะว่าหน่อยซิว่า มันไปทำอะไรทำไมเขาถึงถูกฟ้องได้เนี่ยคุณนฤมลไปทำอะไรให้บริษัทเขาเสียหายด้วยหรือเปล่านะดีนะคุณนฤมลไม่ถูกฟ้องด้วยนะฮะวันนี้ก็พูดอะไรก็ให้ระมัดระวังหน่อยแล้วกันอย่าให้ถูกฟ้องด้วย <laughs> เชิญฮะคุณนฤมล
ค่ะจริงๆเราคิดว่าเป็นสิทธิของผู้บริโภคนะคะแล้วก็เราเห็นว่าเรื่องนี้ที่ผู้บริโภคร้องเรียนนะคะแล้วก็ไม่ได้มีผู้บริโภครายเดียวที่ร้องเรียนนะคะมีถึง22รายที่มีความเสียหายเหมือนกันนะคะการไปยื่นให้สคบทำหน้าที่เรามองในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายนะคะแล้วเราก็เห็นว่าอำนาจหน้าที่นี้มันควรจะต้องมีเพราะว่าเนื่องจากว่ายังมีผู้บริโภครายอื่นที่ยังไม่ได้เข้ามาร้องเรียนอีกมากมายนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะร้องเรียนอย่างไรนะคะ เราก็จะคิดว่าการดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันจะได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะถ้าหากทดสอบแล้วพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยเราไปยื่นหนังสือขอให้ทางสคบเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ในการทดสอบรถเนี่ยค่ะสั่งให้บริษัททดสอบแล้วก็แก้ไขรถนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็เป็นการช่วยผู้บริโภครายอื่นด้วยนะคะแล้วก็22รายที่ไปเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้านะคะในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะนี่รายแรกโดนฟ้องมาแล้วนะคะยังมี21รายนะคะที่ยังไม่ได้ ดำเนินการหรือมีความคืบหน้าในเรื่องใดแล้วก็จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการที่จะไปยื่นขอให้ทางสคบทำตามอำนาจหน้าที่เนี่ยค่ะจริงๆแล้วอยากให้ มันมีปรากฏการณ์เรื่องพวกนี้นะคะในเรื่องของการเรียกรถมาตรวจสอบนะคะแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาในเชิงนโยบายนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากความล่าช้ามันก็จะก่อปัญหากับผู้บริโภคที่ยังมีปัญหาอยู่นะคะปัจจุบันบางท่านก็ใช้รถไม่ได้นะคะเพราะว่า รถทุกคันที่เกิดปัญหาเนี่ยมันเป็นรถที่ใกล้จะหมดระยะเวลารับประกันแล้วนะคะหรือบางท่านเนี่ยถึงเวลาหมดระยะเวลารับประกันไปแล้วนะคะข้อเสนอหรืออะไรที่ยังไม่ได้มีการตอบรับจากบริษัทเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ยังคาราคาซังนะคะแล้วก็ผู้บริโภคก็ยังไม่ทราบว่า หน่วยงานรัฐจะทำงานช่วยเหลือเขาในเชิงรุกยังไงอย่างนี้อยากฝากไปถึงทางหน่วยงานด้วยนะคะว่าอยากให้เร่งเรื่องการแก้ไขปัญหาผู้บริโภคเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมให้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ค่ะ
ก็ ขอบคุณนะคะคุณนฤมลแล้วก็อย่างที่เรียนได้เรียนนะฮะว่า จริงๆการมูลนิธิเนี่ย เราสนับสนุนให้ผู้บริโภคใช้สิทธิ์ร้องเรียนนะคะเพราะเราถือว่าขณะนี้คนที่เจอปัญหาแล้วลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ร้องเรียนเนี่ยต่ำมาก 2% เพราะฉะนั้นเราคิดว่าการใช้สิทธิ์ของผู้บริโภคเนี่ยไม่ เป็นสิ่งที่มูลนิธิสนับสนุนนะคะแล้วเราถือว่าเป็นการทำงานเพื่อที่จะบอกให้กับผู้ประกอบการเนี่ยรู้ว่าปัญหาสินค้าก็ดีบริการก็ดีเนี่ยของตัวเองเนี่ยมีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็ เรียกว่าไม่อยากให้บริษัท ใช้วิธีการ ฟ้องคดีแทนเพราะว่า อย่างนี้นะฮะเรียนต้องเรียนนะเมื่อฟ้องคดีแล้วเนี่ยมันเกิดความเสียหายยังไงกับผู้บริโภคนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภัทรกรเนี่ยก็คือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอาจจะปฏิเสธไม่ให้การช่วยเหลือได้นะคะเมื่อมีการฟ้องคดีแต่เผอิญกรณีนี้ก็อาจจะโชคดีหน่อยตรงที่ กรณีนี้มันมีทั้งหมด22รายเพราะนั้นรายอื่นเนี่ย21รายเนี่ยก็ยังอยู่ในสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ต้องเดินหน้าต่อในแง่ของการที่จะพิสูจน์ หรือทดสอบว่าให้รู้ว่า มันเป็นปัญหาจากการผลิต จริงหรือไม่นะคะซึ่งอันนั้นก็คงเป็นประเด็นแรกที่สำคัญแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องนี้คุณภัทรกรคนเดียวเนี่ยจบเลยบริษัทก็สบายเลยนะฮะเพราะคุณลองคิดดูนะฮะมาสด้าเปรียบเทียบกับคุณภัทรกรเนี่ยมันมวยคนละรุ่นอยู่แล้วนะฮะมวยคนละรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมวยคนละรุ่นเนี่ยมันก็ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ให้การช่วยเหลือไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นคดีนะจบเลยนะฮะบริษัทก็สบายเพราะฉะนั้นบริษัทก็เลือกใช้วิธีแบบนี้ซึ่งเน้นมีความเห็นว่า มันอาจจะ เรียกว่ายังไงดีก็คือว่าเป็นเรื่องที่องค์กรผู้บริโภคเองเราไม่อยากเห็นนะฮะไม่อยากให้เกิดขึ้นที่การใช้สิทธิ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ปกติเวลาเราพูดเบาๆเนี่ยคนก็ไม่ได้ยินนะคะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องพยายามหาทุกวิถีทางนะที่จะทำให้เรื่องของตัวเองเนี่ยได้ยินนะฮะวิธีการไหนก็ตามที่ทำให้เรื่องของตัวเองได้ยินเพราะฉะนั้นเราคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิทธิพื้นฐานของคนที่ในฐานะผู้บริโภคที่เขามีสิทธิ์ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคปี 2522 ที่จะมีสิทธิ์ร้องเรียนนะฮะแล้วก็ได้รับการเยียวยาความเสียหายซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะคะอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเรียนก็ เบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็ขอ เรียกว่าเรียกร้องไปถึงบริษัทด้วยนะฮะว่ากรณีนี้มันเล็กๆขอให้ถอนฟ้องนะคะ แล้วก็หันกลับมาดูแลผู้ร้องเรียน 22 รายนี้หรือผู้ร้องเรียน รถยนต์รุ่น Mazda 2 ดีเซลเนี่ยทุกรายนะคะเพราะว่าเท่าที่เรามีข้อมูลเนี่ยเราก็ทราบมาว่า รุ่นดีเซลเนี่ยนะฮะใน Mazda 3 เนี่ยบริษัทเองเนี่ยเรียกคืนทั่วโลก 2.3 ล้านคัน นะฮะซึ่ง บริษัทเองมีหน้าที่ที่ต้องมาตอบคำถามผู้บริโภคว่า Mazda 3 กับ Mazda 2 เนี่ยในดีเซลเนี่ย เหมือนกันไหม นะฮะเหมือนกันได้ไหมนะฮะเหมือนกันได้ไหมแล้วก็มี CX-5 ด้วยนะฮะรุ่นดีเซลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือหมายถึงว่ารุ่นดีเซลของบริษัทที่ถูกเรียกคืนเนี่ย 2.3 อาจจะ ล้านคันนะคะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเผอิญเขาอาจจะไม่มีรถรุ่น Mazda 2นะฮะเพราะนั้นบริษัทก็มีหน้าที่มาตอบคำถามผู้บริโภคนะฮะว่า หรือตอบคำถามองค์กรผู้บริโภคว่าเอ๊ะแล้ว2กับ3เนี่ยดีเซลเนี่ยมัน เหมือนกันไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากเห็นนะฮะว่าบริษัทเนี่ย ดำเนินการ ที่เป็นมาตรฐานเหมือนสิ่งที่บริษัทดำเนินการทั่วโลกนะคะ แล้วก็ขอให้รับผิดชอบ ต่อผู้บริโภคปฏิบัติกับผู้บริโภคเหมือนอย่างที่คุณปฏิบัติในประเทศอื่นๆนะฮะเราไม่ใช่เป็นพลเมืองชั้นสองของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นคุณเนี่ยปฏิบัติเหมือนกับคุณปฏิบัติเหมือนกับเพื่อนเราในประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะอันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่สำคัญประเด็นสุดท้ายที่ฉันอยากฝากไปถึงรัฐบาลนะฮะว่าเนื่องจากว่ารัฐบาลเองเนี่ยได้ทำกฎหมายคือครม.เนี่ยผ่านร่างกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติความรับผิด ต่อสินค้าที่ชำรุดบกพร่อง นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้เดินหน้าโดยเร็วนะฮะเดินหน้าโดยเร็วเนื่องจากว่ามันผ่านไปแล้วแล้วก็มันก็จะยกระดับรถที่ผลิตในประเทศไทยด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาเราพูดว่าใครซื้อรถคันนี้แล้วมีปัญหาภายใน6เดือนถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยซ่อม2ครั้งรถทุกคันจะได้เงินคืนเต็มจำนวนหรือได้รถคันใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยกระดับการคุ้มครองผู้ประเทศในประเทศของเราและในฐานะที่เราถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่เราก็ผลิตรถเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยทำแบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้ธุรกิจรถยนต์เนี่ยเติบโตนะคะแล้วก็ขณะนี้2ประเทศในอาเซียนก็คือสิงคโปร์นะคะแล้วก็ฟิลิปปินส์มีการใช้กฎหมายฉบับนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นรถจากประเทศไทยทุกคันที่ส่งไปขาย2ประเทศนี้ก็เจอกฎหมายตัวนี้ก็คือเรียกว่าถ้าคุณมีปัญหา6เดือนปุ๊บเนี่ยคุณได้เงินคืนเต็มจำนวนซ่อม2ครั้งก่อนนะฮะซ่อม2ครั้ง ได้เงินคืนเต็มจำนวนหรือได้รถคันใหม่ทันทีเพราะฉะนั้นผู้บริโภคไทยก็ควรจะได้สิทธิ์แบบนี้นะฮะรัฐบาลไทยก็ควรจะทำหน้าที่ของตัวเองในแง่ของการจัดการให้มีกฎหมายฉบับนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คงเป็น สิ่งที่เรนคิดว่าสำคัญมากนะคะ แล้วก็ไม่อยากเห็นไม่ว่าคือคงไม่ใช่เฉพาะบริษัทรถยนต์อย่างเดียวรวมไปถึงขณะนี้มันก็เริ่มมีนะฮะเพราะว่า เราก็มีจุดอ่อนใน ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเมื่อมีการฟ้องคดีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ช่วยเหลือไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็ต้องช่วยตัวเองนะฮะผู้บริโภคก็ต้องช่วยตัวเองต้องไปใช้สิทธิ์เองซึ่งมันไม่ง่ายนะคะที่จะสู้กับบริษัทใหญ่ๆสู้กับโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ เป็นประเด็นที่ฉันคิดว่าสำคัญและอยากให้บริษัท Mazda เนี่ยนะฮะทบทวน ถอนคดีนะคะขอบคุณมากค่ะมีคำถามอะไรไหมฮะเชิญฮะ
ที่ว่าจะฟ้องแย้งนะคะจะฟ้องแย้งกรณีไหน
คือในกรณีนี้เขามีฟ้องจำเลยสองคนคือจำเลยที่หนึ่งว่าเป็นตัวแทนจำเลยที่สองเป็นตัวการ เขาบอกว่าตัวแทนเนี่ยไปทำนู่นทำนี่กขคง แล้วก็ตัวการต้องรับผิดชอบด้วย คือจริงๆแล้วหนังสือมอบอำนาจเขาก็บอกว่ามอบอำนาจไปร้องเรียน อย่างเดียว ส่วนอื่นๆที่เขาฟ้องมาเนี่ยมันเป็นการกระทำโดยส่วนตัวของจำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สองเขาไม่ได้มอบหมายให้ไปทำ แล้วก็เขาก็ไม่ต้องรับผิดหนังสือมอบอำนาจโจทก์เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามอบอำนาจแค่ไหนยังมาฟ้องจำเลยที่สองพ่วงแถมเข้าไปอีกด้วยทั้งนั้นที่จำเลยที่สองนอนอยู่บ้านไม่รู้เรื่องอะไร ก็เป็นการใช้สิทธิเกินส่วนเหมือนกันเพราะจำเลยสองไม่ทำอะไรมาฟ้องว่าจำเลยที่สองทำก็เป็นการละเมิดจำเลยที่สองอีกด้วย จำเลยที่สองไม่ทำอะไรเลย ครับ
เชิญนะฮะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมหรือผู้ชมทาง Facebook Live มีคำถามอะไรไหมฮะเชิญฮะ เชิญค่ะเชิญ
หลังจากนี้คดีจะเป็นยังไงคะในส่วนของผู้เสียหายอะค่ะ
ขั้นตอนใช่ไหมฮะขั้นตอนพี่ไก่เชิญนิดนึง
ขั้นตอนก็คือ ผู้เสียหายแล้วก็จำเลยที่สองอีกคนที่ถูกฟ้องก็จะต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดี ว่า ข้อเท็จจริงเป็นยังไงที่โจทก์เขากล่าวหามาสองหน้ากระดาษสามหน้ากระดาษก็ชี้แจงข้อเท็จจริงไปว่า เราไม่ได้ใช้สิทธิเกินส่วนแต่อย่างใดเป็นสิทธิที่ เราพึงมีและก็พึงใช้ได้ ส่วนที่ว่าไปเกินส่วนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โจทก์จินตนาการเองหรือเปล่า คิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าอ่านดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะ ไปกระทบกระเทือนตัวโจทก์เขาเลยซึ่งโจทก์เขาก็รับในฟ้องเขาว่าไอ้การกระทำของคุณภัทรกรเนี่ย ไม่ใช่เป็นการหมิ่นประมาทแต่มันเป็นการใช้สิทธิเกินส่วนทำให้เขาเสียหายนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เขาส่วนมากจะอ้างข้อความที่โพสต์ใน Facebook เป็นหลัก อ่านแล้วก็ไม่ได้เห็นมีข้อความใส่ร้ายป้ายสีจงใจหรือเจตนากลั่นแกล้งอะไรให้โจทก์เขาเสียหายเลย ก็ไม่น่าจะมีใช่ไหมฮะแล้วก็ดูแล้วผมว่าเขาก็คงจะแบบที่ท่านเลขาพูดนะ เสด็จหัวขบวน จะได้เงียบๆนะ
มีอะไรที่เป็นเหมือนกับว่าข้อสงสัยในคำฟ้องที่เขาฟ้องต่อผู้เสียหายไหมคะ ที่เราจะตั้ง
ก็ไม่มีอะไรสงสัยนะก็คือหมายถึงว่าก็ โพสต์ก็มันก็ลงเรื่องปกติธรรมดาตามสิทธิ์ของเขาเช่นเขาก็แบบว่าคล้ายๆว่า อย่างบางอย่างเขาไม่ได้คำตอบจากโจทย์อย่างเช่นว่าสาเหตุของรถที่เสียมันเป็นเพราะอะไร และจะแก้ไขยังไง แล้วถ้าแก้ไขแล้วมันยังไม่หายแล้วมันหมดประกันแล้วเขาจะทำกันยังไงและถ้าในที่สุดเนี่ย มันซ่อมไม่ได้แล้วไม่หายแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยบริษัทจะช่วยเหลือเยียวยายังไงจะซื้อรถคืนไหมหรือทำยังไงเนี่ย สิ่งต่างๆที่เขาต้องการคำตอบจากทางบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยเนี่ยไม่เคยได้รับคำตอบพวกนี้เลยว่ามันจะทำยังไงกันเนี่ย และส่วนมากที่ผู้บริโภคกังวลใจก็คือ มันใกล้จะหมดอายุหมดระยะเวลารับประกันแล้ว เขาก็กลัวว่าถ้าหมดรับประกันแล้วบริษัทจะปัดความรับผิดชอบทั้งหมดเลยว่ามันพ้นระยะเวลารับประกันแล้วแล้วพวกเขาจะทำยังไง ครับและการซ่อมแซมแต่ละครั้งเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆนะครับถ้าดูจากในบิลนะเขาจะทำยังไงกันเขาคงใช้รถคันนี้ไม่ได้เพราะว่าค่าซ่อมมันแพงแล้วก็ มัน เดือดอะไรนะซ่อมบ่อยๆก็ไม่มีรถใช้ก็เดือดร้อนไปหมดนะครับ
คุณภัทรกรค่ะตอนที่ได้รับ หมายหรือว่ารู้ว่าโดนฟ้องกังวลหรือว่าแบบวิตกไหมคะ
ถ้าจะบอกว่าไม่กังวลก็คงไม่ใช่นะครับแต่ว่าทีแรกตัวเลขที่เห็นนะ ทางเลขาอาจจะยังไม่ได้พูดนะฮะว่าตัวเลขสูงขนาดไหนนะฮะ ตัวเลขเกือบจะ85ล้านนะฮะมีทอนอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาทนะตัวเลขที่เขาฟ้องมานะครับทีแรกยังมองว่าตัวเลข 84,000 บอกว่าอย่างนี้พรุ่งนี้ไปจ่ายเลยแต่เห็นเป็น84ล้านก็คงต้อง สู้กันตายไปข้างหนึ่งอย่างที่ทาง หัวหน้าฐานะทนายเป็นคนพูดนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเรียกร้องเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจและเพื่อสาธารณะจริงๆนะครับ
ค่ะเชิญนะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ ก็เรียกเยอะนะ84 ล้าน คันนี้ถึงล้านไหมมาสด้า2เนี่ย
800,000
800,000 นะฮะ
เฉพาะเรื่องของการใช้สิทธิ์เกินส่วนเกินยังพอได้
นะฮะกี่เท่านี่เรียกเราฟ้องเรื่องเรียกเกินได้ไหม นะแต่ว่าก็น่าสนใจนะเรียนก็ฝากไปถึงบริษัทนะฮะว่าขอให้บริษัททบทวนเพราะเรียนคงไม่เรียกร้องบริษัททนายเพราะบริษัททนายเนี่ยคงอยากจะฟ้องอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าแน่นอนการฟ้องก็ได้ สตุ้งสตังค่าดำเนินการได้ ค่าต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะใช้สิทธิ์ตามปกติแต่ว่าเราไม่อยากเห็นบริษัทเนี่ย นะคะ ฟ้องผู้บริโภคที่ลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ของตนเองเพราะเรียนเชื่อว่าถ้าบริษัทมีกระบวนการกลไกที่ดีเยียวยาผู้เสียหายเนี่ยจริงๆก็มันคงไม่น่าจะบานปลายขนาดนี้แล้วก็อย่างที่เรียนว่าขณะนี้เรามีตัวอย่างนะคะอาจจะไม่ใช่ Mazda 2 แต่ว่าเป็น Mazda 3 CX-5 ที่เป็นรุ่นดีเซลเพราะฉะนั้นบริษัทมีหน้าที่ตอบคำถามนะฮะว่า Mazda 3 กับ Mazda 2 เนี่ยใช้รถยนต์รุ่นดีเซลเหมือนต่างกันยังไงนะคะที่บริษัทจะต้องมีการจัดการนะคะแล้วมูลที่ก็จะพิจารณาว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดความเสียหายแบบนี้เป็นวงกว้างในกรณีมาสด้า2เนี่ยเราจะทำอะไรได้อีกไหมนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ฝากไปแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็อยากเห็น ท่าทีของบริษัทที่จะเป็นมิตรกับผู้บริโภคมากกว่านี้ค่ะ คุณนฤมลมีอะไรจะเติมไหมจ๊ะ ค่ะ โอเคนะคะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนสื่อมวลชนทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามทาง Facebook Live ของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคด้วยนะคะก็คง หวังว่าเราจะได้รับคำตอบมูลนิธิก็จะทำจดหมายเป็นทางการด้วยนะคะไม่ใช่พูดวันนี้แถลงข่าวแล้วบอกว่าขอให้ Mazda ทบทวนการฟ้องเนี่ยเราก็คงทำหนังสือเป็นทางการไปถึงบริษัทด้วยนะฮะว่าขอให้ถอนฟ้องนะคะก็หวังว่าบริษัทจะได้รับในเร็วๆนี้ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ